สวัสดีทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องวิถีเรานะฮะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับกับ วิถี Forza สามห้าศูนย์นะฮะ วันนี้เปิดคลิปกันที่จังหวัดราชบุรีนะครับ กับ ช่วงบ่ายสี่โมงครึ่งนะครับ วันนี้วิถีเรามีโอกาสเดินทางอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราจะเดินทางไป ภาคใต้นะครับ ก็ จะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มา วันนี้ออกตอนเย็นนะครับ ออกจากราชบุรีตอนเย็นๆวันนี้เราจะไม่ยิงยาวนะครับจะไม่ขี่รวดเดียวถึงนครนะครับเราจะ ค่ำไหนนอนนั่นนะครับอาจจะ ขี่ไปจนถึงประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มก็เดี๋ยวจะหาที่นอนนะครับ อาจจะเป็นปั๊มน้ำมันก็ได้นะครับหรือไม่ก็นอนโรงแรมข้างทางอะไรเงี้ยฮะพวกโรงแรม เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็เราก็ติดตามชมกัน นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปด้วยกันนะครับกับวันนี้วิถี Forza สามห้าศูนย์นะครับ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาแล้วนะครับ น่าจะ ทิ้งเม็ดไม่ใช่เพิ่งเพิ่งตกนะฮะเพราะว่าดูจากสภาพถนนแล้วน่าจะตกมัน เอ่อก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องเดินทางต่อกันครับผมก็ ชุ่มฉ่ำกันไปฮะ เป็น ไบเกอร์ต้องไม่กลัวฝนครับ หนาเม็ดขึ้นนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องจอดใส่เสื้อกันฝนสักแป๊บหนึ่งฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราหาปั๊มจอดใส่เสื้อกันฝนสักแป๊บหนึ่งครับผม อันนี้ก็ ใส่ เสื้อกันฝนเรียบร้อยฮะก็เดี๋ยวเดินทางต่อครับเพราะว่าไม่ คงต้องลุยฝนกันไป เรื่อยๆนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ ชุ่มฉ่ำแน่นอนครับ กับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวดูว่าเราวันนี้เราจะ หยุดพักค้างแรมกันที่ไหนนะครับผม ตอนนี้เรา อยู่ในเขตจังหวัดประจวบนะครับแถวแถวสามร้อยยอดแล้วนะครับก็เดี๋ยว อาจจะวิ่งอีกสักประมาณร้อยกิโลก็จะหาที่พักแล้วนะครับ ตะกี้เจอฝนตกแถวแถวเพชรบุรีมาจนถึง ปากน้ำปราณนะครับก็แวะใส่ชุดกันฝนนะครับก็มี เฉอะแฉะ นิดหน่อยนะครับก็เป็นไบเกอร์ไม่กลัวฝนนะฮะ <laughs> เสียดายผมไม่ได้เปิดกล้องให้ท่านผู้ชมเห็น ยามเย็น แถวแถวประจวบนะครับเพราะว่าตอนนั้นมัน มีฝนตกหน่อยๆนะครับมันที่จริงถ้าเปิดกล้องเนี่ยคือช่วงที่ ตอนเย็นตอนพระอาทิตย์จะตกมันมีแสงมาหน่อยนึงนะฮะแล้ว หลังฝนตกมันก็มีหมอกปกคลุมแถวๆภูเขาอะนะฮะ ช่วงช่วงหัวหินแต่ว่าผมไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดกล้องให้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าฝนมันตกก็กลัว กล้องมันจะช็อตนะครับน่าเสียดาย ก็ใช้ความเร็วไม่ไม่สูงมากนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรามีเวลา อยู่เยอะนะครับ ก็วิ่งต่างจังหวัดอาจจะต้องระวังรถย้อนศรนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีที่กลับรถก็ อาศัยย้อนศรนะครับ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ให้มากนะครับ เห็นไฟไหมฮะ อันนี้ไม่ได้ติดสปอตไลท์นะครับ ผมยังเป็นแบบ ใช้ ไฟเดิมติดรถอยู่นะครับ ยังไม่ยังไม่ได้ติดสปอตไลท์ ก็ พอมองเห็นนะครับ ไม่ไม่ได้มืดแบบแบบ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ผมว่ามันก็สว่างอยู่นะ แต่ว่าต้องต้องมองผ่าน ชิว ชิวหมวกที่เป็นชนิดใสนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกชิวที่เป็นชิว smoke เนี่ยจบครับ เพราะว่าผมเนี่ยตอนนี้เปิดชิวอยู่อ่ะเพราะ ผมของผมมันหมวกกันน็อกจะเป็นชิว smoke นะครับ จะใช้งานได้ดีในตอนกลางวันเนี่ยตอนกลางคืนจะแบบ บอดๆหน่อยนะฮะ ทั้งคืนครับ ขวามือด้านในห้องเลขนี้เลยใช่ไหมครับ โอเค ห้องค้างคืนสามร้อยห้าสิบนะครับ ห้องที่ยี่สิบสี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอจอดรถเก็บสัมภาระก่อนนะครับ โอเคทุกคนก็ราคาสามร้อยห้าสิบนะครับ นี่ก็คือ ห้อง นะครับ โอเคนะครับ ขาจรราคาก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางต่อนะครับ ก็วันนี้ ก็คงต้องขอตัว ไป พักผ่อนก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้าครับผม วันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เวลา ห้านาฬิกาแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อเลยนะครับผม ก็เหลืออีกประมาณห้าร้อยกิโลนะครับ ก็ น่าจะถึงประมาณเที่ยงๆนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่า โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ กับวันนี้วิถี Forza สามห้าศูนย์นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ เดี๋ยวพัก กินกาแฟตอนเช้าแป๊บหนึ่งนะฮะ ลิ้มรสกาแฟขมๆตอนเช้าร้อนๆนะครับ สักหนึ่งแก้วก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ทุกคนเห็นข้างหน้าที่มันเป็นเมฆดำๆแล้วแบบ มันปื้นๆลงมาข้างล่างครับนั่นคือฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าไปผจญกับไอ้ สีดำๆตรงนั้นนะครับ ข้างหน้าน่าจะตกหนักพอสมควรนะฮะดูจาก สภาพการแล้วนะครับ โอ้โหลม ตอนนี้เราก็เข้ามา ในถนนหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับวันนี้ กับปลายทางที่บ้านพักที่นครนะครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามและรับชม อี พี นี้นะฮะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปหรือคลิปต่อไป จากนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันก็ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะฮะ ดูเหมือนฝนจะตกด้วยบรรยากาศ ชวนให้ หลับไหลมากๆทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับกับบรรยากาศบ้านสวนนะฮะ ฝาก ทุกๆคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ กับวันนี้วิถี Forza สามห้าศูนย์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป วันนี้ สวัสดีครับผม